จุดประสงค์ หนึ่ง ศึกษาและสรุปโครงสร้างของหัวใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สอง สืบค้นข้อมูลและบอกความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างกับหน้าที่ของหัวใจแต่ละห้อง ลิ้นหัวใจ รวมทั้งหลอดเลือดที่เชื่อมต่อกับหัวใจ สาม สรุปทิศทางการไหลของเลือดผ่านหัวใจ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง หัวใจหมูหรือหัวใจวัวสภาพสมบูรณ์ สอง ถุงมือยาง สาม แท่งแก้วคนสาร สี่ เครื่องมือผ่าตัด ห้า ถาดผ่าตัด ข้อควรระวัง หนึ่ง ระวังการใช้เครื่องมือผ่าตัด สอง ควรสวมถุงมือยางขณะทำการทดลอง สาม ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังการทดลอง วิธีการทดลอง หนึ่ง สังเกตขนาดรูปร่างภายนอกและหลอดเลือด สอง สังเกตความหนาของผนังเลือดที่ติดต่อกับหัวใจ ใช้แท่งแก้วหรือนิ้วสอดลงไปตามหลอดเลือดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด สาม ใช้กรรไกรตัดผนังหลอดเลือดนั้นจนถึงโคนหลอดเลือดและตัดต่อเข้าไปถึงผนังห้องหัวใจ สังเกตลักษณะของลิ้นหัวใจที่กั้น ระหว่างห้องเอเทรียมและห้องเวนทริเคิล ใช้กรรไกรตัดส่วนปลายล่างสุดของหัวใจ ที่ห้องเวนทริเคิลให้เป็นช่อง และลองปล่อยน้ำไหลจากด้านลิ้นหัวใจสังเกตลิ้นเปิดหรือปิด สี่ ใช้มีดผ่าผนังหัวใจต่อไปจนถึงโคนหลอดเลือดเส้นหนึ่ง ใช้แท่งแก้วหรือนิ้วสอดไปตามหลอดเลือดที่ติดต่อกับหัวใจห้องนี้ สังเกตลิ้นที่อยู่โคนหลอดเลือดนี้ ข้อ ห้า ทำเหมือนข้อ สาม และข้อ สี่ กับหลอดเลือดใหญ่อีกเส้นหนึ่ง แล้วผ่าตามยาวออกเป็นซีกซ้ายและขวา สังเกตห้องทั้งสี่ห้องภายในหัวใจ หก ใช้เข็มเขี่ยตรงบริเวณลิ้นที่กั้นภายในหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจ ห้องเวนทริเคิลซ้ายซึ่งมีสามแฉก เพื่อศึกษาช่องทางที่เลือดจะไปเลี้ยงหัวใจ ข้อ เจ็ด รายงานสรุปผลการศึกษาโครงสร้างหัวใจและทิศทางการหมุนเวียนเลือดผ่านหัวใจ โครงสร้างของหัวใจ หัวใจอยู่ในช่องอกเยื้องไปทางด้านซ้าย และยึดอยู่ในช่องอก โดยหลอดเลือดขนาดใหญ่อยู่ทางด้านล่างเป็นส่วนฐาน ด้านตรงข้ามเป็นปลายแหลมเรียกเอเพ็ก หัวใจมีโครงสร้างหลายส่วนได้แก่ผนังหัวใจ ห้องหัวใจ และลิ้นหัวใจ ลักษณะห้องของหัวใจ หัวใจมีสี่ห้อง ได้แก่ห้องบน ห้องล่าง ห้องซ้ายและขวา ซึ่งทั้งหมดถูกแยกโดยผนังและลิ้นหัวใจ ได้แก่ ผนังเอติโอเวนทริคิวลาร์และลิ้น เอ วี ซึ่งแยกห้องบนกับห้องล่าง สอง ผนังอินเตอร์เอเทรียล แยกห้องบนซ้ายและห้องบนขวา และผนังอินเตอร์เวนทริคิวลาร์แยกห้องล่างซ้ายกับห้องล่างขวา โครงสร้างผนังของหัวใจ มี สาม ชั้นดังนี้ หนึ่ง ชั้น epicardium เป็นชั้นนอกสุด เป็นชั้นของเยื่อหุ้มหัวใจ สอง ชั้น myocardium เป็นชั้นกลาง เป็นชั้นกล้ามเนื้อหัวใจเป็นส่วนใหญ่ สาม ชั้นในสุดเรียกว่าชั้น endocardium เป็นชั้นเยื่อบุภายในผนังหัวใจ ลิ้นหัวใจทำหน้าที่ควบคุมทิศทางการไหลของเลือดที่ผ่านเข้าหรือออกจากหัวใจ ลิ้นคัสปิดหรือลิ้น เอ วี กั้นระหว่างห้องบนกับห้องล่างของหัวใจได้แก่ ลิ้นไตรคัสปิด กั้นห้องบนและห้องล่างซีกซ้าย ลิ้นไตรคัสปิดกั้นห้องบนและห้องล่างซีกขวา ลิ้นเซมิลูนาลิ้นที่กั้นอยู่ตรงทางเปิดของหลอดเลือดที่อยู่หัวใจห้องล่าง ได้แก่ ลิ้นพัลโมนารี อยู่ที่ทางเปิดของหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรีทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับเข้าห้องล่างขวา เมื่อห้องล่างขวาขยายตัว ลิ้นเอออร์ติกอยู่ที่ห้องล่างซ้าย ตรงทางเปิดหลอดเลือดเอออร์ตาทำหน้าที่ป้องกันเลือดในหลอดเลือดเอออร์ตาไม่ให้ไหลย้อนกลับเข้าห้องล่างซ้าย เลือดคือท่อที่เป็นทางให้เลือดไหลเวียน ในร่างกายมีสามชนิด คือ หลอดเลือดอาร์เตอรี่ หลอดเลือดเวน และหลอดเลือดฝอย หลอดเลือดอาร์เตอรี่เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เลือดอยู่ในนี้มีปริมาณออกซิเจนสูง ไม่มีลิ้นกั้นอยู่ภายใน หลอดเลือดเวน เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายเข้าสู่หัวใจ เลือดที่อยู่ในหลอดเลือดนี้เป็นเลือดที่มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูง มีลิ้นกั้นอยู่ภายในเป็นระยะระยะ หลอดเลือดฝอย เป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กละเอียด เป็นฝอย ติดต่ออยู่ระหว่างแขนงเล็กๆ ของหลอดเลือดอาร์เตอรี่และหลอดเลือดเวน ทิศทางการไหลเวียนของเลือดผ่านหัวใจ เลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูง จากการหายใจระดับเซลล์ จะเข้าสู่หัวใจทางหลอดเลือดเวนาคาวาด้านบนและด้านล่าง จากนั้นเข้าสู่ห้องหัวใจห้องบนขวา และลงสู่หัวใจห้องล่างขวา โดยผ่านลิ้นไตรคัสปิด และเลือดจากห้องล่างขวาจะเข้าสู่หลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เตอรี่ โดยผ่านลิ้นเซมิลูนาเพื่อนำเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงเข้าสู่ปอด หลังจากนั้นเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงจะถูกแลกเปลี่ยนแก๊สเป็นออกซิเจนที่ปอด และเลือดที่มีออกซิเจนสูงจากปอด จะถูกส่งมายังหลอดเลือดพัลโมนารีเวน และเข้าสู่ห้องหัวใจบนซ้าย จากนั้นเข้าสู่ห้องหัวใจล่างซ้าย โดยผ่านลิ้นไบคัสปิด แล้วเลือดจากห้องล่างซ้ายก็จะเข้าสู่หลอดเลือดเอออร์ตา โดยผ่านลิ้นเซมิลูนาเพื่อส่งเลือดที่มีออกซิเจนสูงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อใช้ในการหายใจระดับเซลล์ สรุปผลการทดลอง เลือดเสียจากส่วนต่างๆของร่างกายไหลเข้าสู่ right atrium ผ่านหลอดเลือดเวนขนาดใหญ่ เลือดเสียจากช่วงบนตั้งแต่หัวถึงแขนจะลำเลียงผ่านหลอดเลือด superior vena cava และช่วงแขนลงไปลำเลียงผ่าน inferior vena cava เมื่อเลือดเข้าสู่ right atrium จะบีบตัว เลือดจึงไหลผ่านลิ้นไตรคัสปิดไปยัง right ventricle right ventricle จะบีบตัวเลือด จึงไหลผ่านลิ้น pulmonary semilunar valve เพื่อลำเลียงไปตามเส้นเลือด pulmonary artery เพื่อนำเลือดไปปอดเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สในเลือด ให้เลือดเสียเป็นเลือดดี เลือดที่ได้รับจากการแลกเปลี่ยนแก๊สจะลำเลียงผ่าน pulmonary vein ไปยัง right atrium right atrium บีบตัว เลือดไหลผ่านลิ้นไบคัสปิดไปยัง left ventricle left ventricle ก็จะบีบตัวเพื่อนำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งเลือดจะไหลผ่านลิ้น aortic semilunar valve เพื่อเข้าสู่เส้นเลือดออร์ตา และเลือดถูกลำเลียงผ่านเส้นเลือดต่างๆ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ขอขอบคุณครับ